สวัสดีค่ะ Good morning Good afternoon วันนี้จะพาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนมาทำอาหารตุรกีอาหารเช้าตุรกีนะคะ อาหารเช้าตุรกีที่นี่เขาเรียกว่า kahvaltı นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเช้านี้ kahvaltı ของเราจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทำอาหารเช้าสไตล์ตุรกีด้วยกันนะคะ ส่วนประกอบในการทำโบเรกนะคะ ก็จะมีแป้งยุบค่าที่เราตัดไว้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แผ่นยุบค่าคือแผ่นแป้งที่สำเร็จรูปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะห่อแล้วทอดได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีชีสนะคะ ไส้ของโบเรกนะคะ เราก็จะมีชีสสองชนิดนะคะ ก็คือดินเพนิน หรือที่เขาถ้าจะแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าชีสที่มีรสชาติความอร่อยนะคะ แล้วก็จะมีชีสขาว Beyaz peynir ก็คือชีสขาวนะคะ เราจะใช้ชีสสองตัวนี้ในการห่อไส้โบเรกนะคะ แล้วก็ม้วนม้วนคล้ายๆกับทำปอเปี๊ยะเลยนะคะ เก็บด้านสองด้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแตะน้ำนิดนึงเพื่อที่จะให้แป้งติดนะคะ เวลาทอดแป้งจะได้ตัวนี้จะได้ไม่ออกกัดไม่ออกจากตัวแป้งนะคะ เราก็จะได้โบเล็ก เห็นไหมคะวิธีห่อง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะห่อเอาไว้รับประทานกับครอบครัวได้นะคะ ในวันหยุด ค่ะเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โบเล็กก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีความกรอบคล้ายๆกับปอเปี๊ยะนะคะ แป้งด้านนอกเขาจะเหมือนอแป้งปอเปี๊ยะทอดบ้านเราเลยนะคะ แต่ของเขาจะเป็นแป้งสำเร็จรูปทำง่ายค่ะอีหรือตุรเคียนะคะ อาหารเช้าหรือkahvaltıจะเป็นอาหารที่สำคัญและ ส่วนมากทุกบ้านเขาจะรับประทานกันนะคะ ถ้าเกิดจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะเขาก็จะเป็นจัดเต็มนะคะ โต๊ะอาหารของสไตล์ตุรกีนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมเขาจะต้องเต็มโต๊ะ ถึงจะทานคนหรือสองคนเขาก็จะมีอาหารเต็มโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้าสไตล์ตุรกีกันค่ะว่าจะเป็นยังไงจะเหมือนอาหารเช้าบ้านเราหรือเปล่านะคะอันดับแรกของการทำอาหารเช้าตุรกีนะคะ เราก็จะมาต้มชานะคะชาสไตล์ตุรกีนะคะเขาก็จะมีสองชาสองชั้นนะคะ ชั้นล่างตรงนี้จะเป็นน้ำนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ ส่วนชั้นบนเดี๋ยวเราจะมาเติมชากันค่ะ ที่บ้านจะใช้ชาสองชนิดนะคะ ถ้าทานกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่านเราก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็ชาตัวนี้ แฟนบอกว่ามันจะมีกลิ่นหอม เขาก็จะใส่ลงไปสองอย่างนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดสักพักนะคะ เราก็จะนำน้ำด้านล่างนะคะ เทใส่น้ำด้านบนนะคะ ตอนนี้รอเหมือนกับคั่วคั่วชาให้มันแห้งให้มันมีความกลิ่นหอมขึ้นนะคะ เป็นไส้กรอกตุรกีหรือที่นี่เรียกว่าซูจุกนะคะ สำหรับอาหารเช้านะคะ เราก็จะหั่นซูจุกเป็นแผ่นๆพร้อมกับใส่กับไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีทำอาหารเช้าซูจุกกับไข่จะทำยังไง ตอนแรกเราจะใส่เนยลงไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่สองฟองค่ะ เพิ่มไฟอีกนิดนึงค่ะ ที่เราใช้เนยแทนน้ำมันเพราะว่ากลิ่นเนยมันจะมีความหอมนะคะ เวลาเรากินกับขนมปังอะค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะใช้ขนมปังจิ้มจิ้มจิ้มลงไปที่กระทะนะคะ เวลากินเขาก็จะได้กลิ่นของเนยค่ะ พอไข่เริ่มสุกได้ที่สักนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ ซูจุหรือว่าไส้กรอกตุรกีลงไปนะคะ ถ้าทานไม่เยอะเราก็ใส่ประมาณพอประมาณประมาณสองท่านนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝานะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ เรามาดูชานะคะ ตอนนี้น้ำน้ำที่ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเท น้ำที่อยู่ชั้นล่างใส่ชาที่เราคั่วไว้นะคะ สักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟต่อสักพักนะคะ ไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตุรกี kahvaltı Türkiye kahvaltı มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นเซตนะคะ เซตอาหารเช้าของคนที่ตุรกีหรือตุรกีนะคะ เซตอาหารเช้าของคนที่ตุรกีนะคะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มีชีส มีอ่าสลัม มีซอสเซจไส้กรอก แล้วก็บรรดาชีสผลไม้อบแห้ง แล้วก็ผลไม้สด นี่คือจะเป็นเซตสไตล์ของอาหารเช้าของคนตุรกีนะคะ แล้วก็จะมีมีไข่ มีซูจุก นี่ก็คือคนตุรกีก็จะกินประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีขนมปัง จะเป็นที่ขึ้นชื่อและชื่นชอบของคนที่นี่นะคะ ก็คือซิมิตซิมิตของที่นี่จะมีหลายแบบนะคะ ก็จะมีซิมิตที่แบบแข็ง แล้วก็จะมีแบบนิ่มอ่าซิมิตซุสลูนะคะ แล้วก็จะมีโบเลก แล้วก็มีโพชาขนมปังต่างๆ ที่เป็นอาหารเช้านะคะ และก็ที่ interesting สำหรับคนที่นี่นะคะ เขาจะมีแยมหลากหลายแยมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแยมเชอร์รี่เปลือกส้ม แล้วก็มีมะกอกดองดำเขียว แล้วก็มีน้ำผึ้งมีนม แล้วก็มีอันนี้เชอร์รี่นะคะ แยมเชอร์รี่นะคะ แล้วก็จะมี ลูกมะเดื่อมะเดื่อฝรั่งนะคะเขาก็จะไว้ทำแยมนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะมีมะเดื่อเยอะใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จะมีมะไม่มีมะเดื่อแล้วเขาก็จะทำแยมมะเดื่อนะคะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับคนตุรกีก็คือชาหรือชัยนะคะ ที่คนตุรกีนิยมดื่มมากวันหนึ่งเขาจะดื่มกันประมาณ สี่ห้า แก้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินอาหารเช้าด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ประมาณอาหารเช้าของคนที่นี่นะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องมีเต็มโต๊ะ นี่คือจะเป็น เฉพาะเฉพาะแบบนี้ก็คือจะมาประมาณเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่จะมีอาหารเช้าประมาณนี้ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะคล้ายๆกัน แต่ก็จะไม่เซตใหญ่ขนาดนี้นะคะ มาค่ะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะอาหารเช้าสไตล์ตุรกีเพื่อนๆเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ปกติที่คนที่นี่เขาก็จะรับประทานประมาณนี้นะคะ จะมีเครื่องเคียงเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาค่ะเราลองมาชิมดูนะคะ ว่าอาหารเช้าสไตล์ตุรกีของเขาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงหลากหลายค่ะ ปกติถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะคะ อาหารเช้า แต่ก็จะแบบนี้คล้ายๆกันค่ะ แต่ก็จะไม่เกือบทุกวันนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีประจำก็คือจะมีมะกอกดำมะกอกเขียว แล้วก็ขนมปังค่ะ เราก็จะกินของเราไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของชีสก็จะมีหลากหลายนะคะ แต่ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นชีสสดสำหรับอาหารเช้านะคะ แล้วก็จะมีชีสต่างๆโบโลน่าแผ่นไก่งวงจะหอมกลิ่นลมควันมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ชอบมากเลยค่ะ ส่วนอย่างอื่นก็พอจะกินได้นะคะ โบโลน่าไก่งวงตัวนี้เราจะใช้ทำแซนด์วิชก็อร่อยนะคะ ทำไส้แซนด์วิชแล้วก็ทาเนยลงไปนะคะ แล้วก็อบด้วยเครื่องอบขนมปังก็อร่อยค่ะ ส่วนสมิธนะคะ เราก็จะจิ้มกับไข่ดาวนะคะ หรือไข่กระทะตัวนี้นะคะ จะเพิ่มความอร่อยได้ดีทีเดียวค่ะ ลองชิมดูนะคะ จากแต่ก่อนที่ไม่ชอบอาหารเช้าตุรกีพอกินบ่อยๆ และกินทุกวันกินเป็นเพื่อนแฟน ก็เริ่มที่จะกินได้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าอร่อยมากนะคะ แต่ก็ถือว่าพอกินได้ค่ะ ส่วนมากก็จะดื่มชากาแฟมากกว่าค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ค่ะวัฒนธรรมการกินอาหารเช้าของชาวตุรกีหรือชาวเติร์กก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่าประมาณนี้ค่ะอาหารเช้าของประเทศตุรกีหรือเติร์กนะคะ
กล่องที่นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ดูค่ะดูไซส์เขา
Karıcığım, hesap ne kadar?
เอ้ยมีทิปด้วย <laughs> เย็นมีทะเล ยี่สิบบาท <laughs> ขอบคุณค่ะ
Teşekkürler, çok güzel.
ขอบคุณ <laughs> ทิปทิปทิป ร้อยดอลกับอีกสองร้อยลีลาไว้ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เช้าตุรกีก็จะประมาณนี้นะคะ Bebeğim neden Türkiye kahvaltı çok koydum masa?
E, seviyor insanlar.
อื ม
Bu, bu because Turkish style.
เป็นวัฒนธรรมการกินของคนที่นี่นะคะ อาหารเช้าของคนที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ทุกวันจะไม่แบบนี้ แต่ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ลืมไม่ได้ที่เขามีประจำก็คือมะกอกค่ะ มะกอกดองเป็นจะเป็นอาหารเช้าที่คนตุรกีชื่นชอบ มาดูค่ะ ดูลูกเล็กลูกใหญ่ ดูความ อันนี้จะเป็นลูกเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ค่ะ อันนี้จะเนื้อแน่น แล้วก็จะเป็นมะกอกดำ จะมีไซส์ลูกเล็กลูกใหญ่ อ่าจะแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะชอบลูกใหญ่ บางคนก็จะชอบกินลูกเล็กนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ แยมต่างๆก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าคนตุรกีแม่บ้านตุรกีนะคะ ถ้าจะถึงช่วงฤดูหนาวนะคะ แม่บ้านตุรกีก็จะทำแยมต่างๆไว้นะคะ อย่างอย่างลูกมะเดื่อมะเดื่อฝรั่ง สตรอเบอรี่ อ่า แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเพกเมตเปลือกส้ม น้ำผึ้ง แบล็คเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมที่เมื่อเช้าเราทำไว้นะคะ โบเรกโบเรกที่เราทำนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทำให้คุณพ่อบ้านแล้วก็ที่บ้านทานนะคะ เขาจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยค่ะ มะเดื่อค่ะ ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดทานไม่หมดนะคะ คนที่นี่เขาก็จะมีเป็นกล่อง เขาก็จะใส่ใส่ใส่แล้วก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นนะคะ ส่วนอีกวันเช้าวันใหม่นะคะ เขาก็จะเปิดฝา อ่า เอามาวางอย่างนี้ก็แล้วก็รับประทานได้อีกครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่าครั้งนี้คือทานครั้งเดียวนะคะ ก็จะทานแบบนี้ที่เตรียมไว้ในวันนี้พรุ่งนี้ก็จะทานแบบนี้อีกค่ะ คนตุรกีจะทานอาหารเช้าเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงเช้าจนถึงสองโมงถึงสามโมงอ่าบ่ายสองโมงสามโมงนะคะ ก็ยังเป็นเซตอาหารแบบนี้อยู่นะคะ ตอนที่มาอยู่ตุรกีใหม่ๆนะคะ เคยเดินไปกับแฟนและเห็นอ่าคนตุรกียังกินอาหารเช้าคือเซตนี้ พอเราดูนาฬิกาประมาณบ่ายสองโมงสามโมงก็เลยถามแฟนว่า นี่มันบ่ายสองโมงสามโมงแล้วนะคะทำไมคนตุรกียังกินอาหารเช้าอยู่ แฟนก็เลยบอกว่าอาหารเช้าของที่นี่เขาจะกินตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสองถึงสามโมงก็คือเซตนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมการกินอาหารเช้าของคนตุรกีนะคะว่า ทำไมเขาจึงมีอาหารเช้าเต็มโต๊ะแบบนี้ เพราะว่ามันต่างจากอาหารบ้านเราเนาะ ถ้าจะว่าไปแล้วตอนที่มาอยู่ตุรกีใหม่ๆ ก็มีความชื่นชอบใน วัฒนธรรมการกินอาหารเช้าของที่นี่มากนะคะ แต่ถ้าถามตัวเองตัวเองก็ไม่ชอบนะคะ คือ กินได้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่อิ่มนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ ปิดคลิปนี้แล้วก็จะเข้าครัวใหม่นะคะ ไปทำอาหารไทยทานค่ะ เพราะว่ากินยังไงก็กินไม่อิ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องไก่ life in Türkiye ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ